อมนุษย์ทำร้ายพระ สมัยนั้น ยักษ์สองสหายออกจากทิศอุดรไปยังทิศทักษิณด้วยกิจบางอย่าง ได้เห็นพระสารีบุตรผู้ปลงผมเสร็จใหม่ นั่งอยู่กลางแจ้งในคืนเดือนหงาย ยักษ์ตนหนึ่งได้กล่าวกับยักษ์ผู้เป็นสหายว่า สหาย เราจะประหารทุบตีที่ศีรษะของสมณะรูปนี้ เมื่อยักษ์นั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว ยักษ์ผู้เป็นสหายได้กล่าวห้ามปรามว่า อย่าเลยสหาย ท่านอย่าทำร้ายสมณะเลย สมณะรูปนี้มีคุณยิ่ง มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก แม้ครั้งที่สอง ยักษ์ตนนั้นก็ได้กล่าวกับสหายว่า ดูก่อนสหาย เราจะประหารทุบตีที่ศีรษะของสมณะนี้ แต่ยักษ์ผู้เป็นสหายก็ได้ห้ามปรามว่า อย่าเลยสหาย ท่านอย่าประหารสมณะเลย สมณะรูปนั้นมีคุณยิ่ง มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ลำดับนั้น ยักษ์ตนนั้นไม่เชื่อฟังผู้เป็นสหาย ได้ลงมือประหารทุบตีที่ศีรษะของพระสารีบุตรเถระ ยักษ์ตนนั้นสามารถทุบพญาช้างที่สูงเจ็ดศอกหรือแปดศอกให้จมลงดินไปก็ได้ หรือสามารถทุบทำลายยอดภูเขาใหญ่ก็ได้ ทันใดนั้น ยักษ์ได้กล่าวว่า เรายอมเร่าร้อน พลันก็ได้ตกลงไปสู่นรกใหญ่ในที่นั้นเอง พระมหาโมคคัลลานะได้เห็นยักษ์นั้นทุบตีศีรษะของพระสารีบุตรด้วยจักษุทิพย์อันบริสุทธิ์ล่วงรู้จักษุของมนุษย์ จึงเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรและถามว่า ท่านอาวุโส พออดทนได้หรือ พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ทุกข์อะไรอะไรไม่มีหรือ พระสารีบุตรตอบว่า ท่านโมคคัลลานะ ผมพออดทนได้ พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ แต่ผมรู้สึกเจ็บที่ศีรษะนิดหน่อย เจ็บศีรษะเพราะถูกยักษ์ตี จากพระไตรปิฎกเล่มที่ สี่สิบสี่ หน้า สี่ร้อยยี่สิบห้า